เอยจากรอยเกวียนบรรทุกสินค้าจากสายทาราเอยลำตะคอง เสด็จพ่อรอห้าเกิดพลังแรงใจสร้างทางรถไฟขึ้นล่องท่ามกลางคุณเขาลำเนาป่ามะรึกคางูตะขาบ
สำหรับที่มาและความสำคัญ โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนเทศบาล 2 วัดสมรายของเรานะครับ ได้มีการจัดทำหลักสูตรประวัติศาสตร์ท้องถิ่นขึ้น โดยมีการใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น มีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภายในห้องเรียน เป็นการจัดกิจกรรมเชิงวิชาการที่ดี โดยเราใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ ในการจัดการเรียนการสอน ดังนั้นเมื่อนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการทางประวัติศาสตร์ และการที่เขาได้ออกมานอกห้องเรียนในลักษณะนี้ ซึ่งจะก่อให้เกิดประสบการณ์ตรงของนักเรียน และสิ่งที่นักเรียนจะได้รับก็คือ นักเรียนสามารถนำเอาวิธีการทางประวัติศาสตร์ ไปไขข้อสงสัยในสิ่งที่นักเรียนสงสัยได้อย่างดีขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้โคราชบ้านเอ๋ง ก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับการสถาปนาเมืองนครราชสีมา ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ศึกษาเกี่ยวกับประวัติของท่านท้าวสุรนารี หรือที่รู้จักกันในนามคุณหญิงโม และนางสาวบุญเหลือหรือย่าเหลือ รวมไปถึงการสถาปนาอาณาจักรอยุธยา และปัจจัยที่ส่งผลต่อความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรอยุธยาด้วย และอีกหนึ่งหน่วยคือหน่วยการเรียนรู้ด๊ะดาดของดี ซึ่งในหน่วยนี้เป็นการเรียนรู้ถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรม ผลงานของบุคคลสำคัญ โดยในท้องถิ่นของเราก็คือเพลงโคราช ซึ่งเป็นเพลงที่มีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง และเมื่อนักเรียนได้ออกมาศึกษานอกห้องเรียนแบบนี้ นักเรียนจะได้รับประสบการณ์ตรง โดยการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ นักเรียนสามารถสรุปบทเรียนได้ตามความเข้าใจของนักเรียน ออกมาผ่านใบความรู้ และจัดทำแผนผังความคิด นักเรียนสามารถอภิปรายตามความเข้าใจของนักเรียนเอง และยังสามารถนำมาต่อยอดเป็นความรู้ในการจัดทำโครงงาน ในหัวข้อที่นักเรียนสนใจได้อีกด้วยครับ
องค์จุลจอมกระหม่อมเจ้าท่านมีเยา ปัญญาญาณเปลี่ยนชื่อดงพญาไฟไปเป็นดงพยางเย็น